อีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้บน Facebook นะคะ นอกจากคลิปเรียวแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งช่องทางก็คือการทำนายหน้า Facebook นะคะ ตอนนี้ Facebook ก็มีฟีเจอร์ใหม่สามารถปักตะกร้าได้แล้วนะคะ เหมือน TikTok เลยนะคะ แล้วมีวิธีการทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ
วิธีการก็คือให้เราเข้ามาใน Facebook ของเรานะคะ จากนั้นไปที่โปรไฟล์นะคะ โพสต์คลิปเรียวนะคะ เป็นคลิปนี้นะคะ นี่นะคะเราก็ปักตะกร้าไปเลยนะคะ
เจอแล้วนะคะห่านตุ๊กตาตัวใหญ่มากอันนี้ตัวยาวร้อยสามสิบ
เราก็กดถัดไปนะคะ แล้วก็ใส่คำอธิบายคลิปให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราใส่คำอธิบายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปที่เลื่อนมาข้างล่างนะคะ ดูการตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นว่าสร้างรายได้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะจะมีโฆษณาในดาว โฆษณาในเรียว แล้วก็เพิ่มลิงก์ตรงนี้นะคะ ให้เรากดมาตรงนี้นะ แล้วเราก็ไป copy ยู อาร์ แอล ของ Shopee นะคะ Shopee เราต้องไปสมัครโปรแกรม Affiliate ก่อนนะ ก็คือโปรแกรมนายหน้าเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็เอาลิงก์ Shopee นะคะมาวางตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์การสมัคร Affiliate ใน Shopee ไว้ในคอมเมนต์นะคะ เราก็ไปที่แอป Shopee นะคะ อันนี้เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปที่แอป Shopee นะ จากนั้นนะคะเราก็เอาสินค้าที่เกี่ยวข้องกับคลิปเรามานะคะ เราก็ไปค้นหานะคะ ห่านตุ๊กตาตัวนี้นะคะ เราก็มาดูนะคะว่าตัวไหนนะคะที่อ่าดูจากยอดขายก็ได้นะ สมมติว่าเราจะเอาตัวนี้นะ เราก็คัดลอกลิงก์มาเลยกดแชร์นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีค่าคอมมิชชั่นขึ้นมาค่าคอมมิชชั่น หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์เลยนะคะ จากนั้นเราก็เอามาวางที่คลิปเรียวของเรานะ แบบนี้นะคะ ชื่อชื่อสินค้าชื่อลิงก์ไม่ต้องใส่ก็ได้ ระบุโปรโมชั่นนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเปิดไว้ก็ได้หรือไม่เปิดไว้ก็ได้นะคะ แล้วกดบันทึกนะคะ จากนั้นเราก็แชร์เลยนะคะ แค่นี้นะคะ วิธีการปักตะกร้าในคลิปเรียวนะคะ เราสามารถหารายได้อีกหนึ่งช่องทางในคลิปเรียว สามารถปักตะกร้าได้ทั้งเพจ แล้วก็โปรไฟล์ส่วนตัวนะคะ ใครที่มีผู้ติดตามสักระยะหนึ่งก็จะสามารถปักตะกร้าได้แล้วนะคะ ดูนะคะ เมื่อเราโพสต์ไปแล้วนะคะ มาคลิกที่คลิปที่เราโพสต์นะคะ เจอแล้ว นี่นะคะจะขึ้นว่าเลือกซื้อเลยตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนคลิกคลิกซื้อผ่านลิงก์นี้มานะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ อ่าลองดูให้ดูนะคะนี่นะ ระบบก็จะลิงก์ไปที่ Shopee นะคะ ถ้าเกิดมีคนซื้อมา ไม่ว่าจะเป็นซื้อสินค้านี้หรือไปซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะคะใน Shopee เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ เพราะว่า นี่นะคะ เพราะว่ามันติดคุกกี้ลิงก์นี้ไปแล้วนะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเหมือนเดิมนะคะ วิธีหาเงินอีกหนึ่งช่องทางใน Facebook นะคะ กับคลิปนี้นะคะ ก็มาแนะนำวิธีการหาเงินใน Facebook อีกหนึ่งช่องทางในการปักตะกร้าใน Facebook นะคะ หรือการทำนายหน้าใน Facebook นะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์วิธีการหาเงินออนไลน์ในช่องทางต่างๆให้อีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ